สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาบอกวิธีการทอดปลาเนื้ออ่อน ทอดอย่างไรไม่ให้เปลืองน้ำมันมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ ปลาเนื้ออ่อนไม่ได้ซื้อค่ะ ญาติให้มา แล้วคราวนี้ ก็มาล้างน้ำ บังเอิญที่บ้านมีมะกรูดนะคะ ก็นี่ไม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 ่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ วิธีล้าง เพราะว่าล้างกลางคืนแสงไม่พอ ก็ตัดตัวปลาแล้วก็บั้ง บั้งอย่างเงี้ย ตัดตัวปลาแล้วก็บั้ง แล้วก็ใช้น้ำมะกรูดค่ะ ก็เอามะกรูดนี่แหละมาผ่าซีกเลยค่ะ ผ่าซีกแล้วก็ใช้มือเนี่ยคั้นคั้นคั้น แล้วก็ให้น้ำให้ให้มะให้ลูกมะกรูดอยู่ในน้ำมะกรูดด้วย แล้วก็เอาปลาเนื้ออ่อนเนี่ยลงแช่ลงล้าง เชื่อไหมคะ น้ำมะกรูดผิวมะกรูดเนี่ยจะกัดเมือกปลาเลยค่ะ ปกติปลาจะเป็นเมือกเมือกยืดยืดใช่ไหมคะ พอเจอผิวมะกรูดน้ำมะกรูดที่เราคั้นใส่หม้อไว้อะร่อนออกหมดเลยค่ะ ร่อนออกหมดเหลือเฉพาะปลาที่เราจะใช้มาหมักมาทอด แล้วคราวนี้แม่มะลิซ้อนก็ปลาขนาดนี้ใช่ไหมคะ ก็โขลกกระเทียมไทยที่หัวเล็กๆนะคะ กระเทียมไทยหัวเล็กๆ แล้วก็พริกไทยสิบเมล็ด โขลกแล้วก็คลุกใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็คลุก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 ใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ คราวนี้ก็จะมาทอดปลาเนื้ออ่อน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทอดปลาเนื้ออ่อนเป็นยังไง ปลาเนื้ออ่อนถุงนี้หมักเกลือไว้หนึ่งคืนค่ะ หมักเกลือกระเทียมพริกไทยไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวมาทอดกันนะคะ ใส่ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ จะใส่น้ำมันไม่เยอะค่ะ เปลืองน้ำมัน เดี๋ยวดู พอกระทะร้อนก็จะเอาปลาลงก็ ให้ น้ำมันท่วมตัวปลาก็พอนะคะ แล้วเราก็พลิกเอา เพราะว่าทุกวันนี้เวลาจะทอดปลาทำกับข้าวเราต้องประหยัดค่ะ น้ำมันเนี่ยทอดครั้งสองครั้งไม่เกินสามครั้ง เราก็ ไม่ใช้แล้ว ดังนั้นก็ไม่ควรที่จะต้องใส่น้ำมันให้เยอะเกินเหตุนะคะ ใส่น้ำมันแค่พอท่วมตัวปลาก็พอ เดี๋ยวน้ำมันร้อนก็จะนำปลาเนื้ออ่อนลงค่ะ น้ำมันกำลังเดือดแล้ว น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เอาปลาลงเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ตัดยาวเฟื้อยเลยนะคะเนี่ย ก็พอได้อยู่ค่ะ พอได้ ก็จะกะว่าจะทอดครั้งเดียวนะคะ ใส่ตรงไหนดีเต็มละ เหลืออีกชิ้นเดียว หมดแล้วเนี่ยค่ะ ก็ใส่ตรงนี้เลย ใส่ตรงกลางเลยค่ะ เติมน้ำมันอีกสักหน่อยนะคะ เหมือนจะ พอเมื่อเมื่อสักครู่นะคะ เหมือน เหมือนน้ำมันจะกระเด็นนะคะ ก็คลุมเลย ป้องกันน้ำมันกระเด็นนะคะ ให้กระเด็นในฝาหม้อ ให้น้ำมันกระเด็นในฝาหม้อ แล้วเดี๋ยว ค่อยเปิดพลิกค่ะ เพื่อให้ร้อนได้ทั่วถึงนะคะ ก็ตะแคงกระทะอย่างนี้ก็ได้ ให้ทั่วถึงตัวปลา นะคะ ตะแคงกระทะ ก็หมุนไป น่าจะเหลืองแล้วนะคะ อืมได้ที่แล้วค่ะ ก็จะ เดี๋ยวเรามาพลิกกันนะคะ ใช้โอ้โห อันนี้เมื่อสักครู่ชิ้นนี้จะอยู่ข้างบนเดี๋ยวไว้ด้านข้าง นี่ค่ะ ก็จะทอด ไปอีกสักพักนะคะ ให้ด้านล่างนี้เหลือง แล้วก็เอาขึ้นได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ก็สุกแล้วล่ะ คิดว่าเขาสุกแล้วแต่ เราต้องการให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ น้ำมันกระเด็นนะคะเนี่ย คลุมไว้ก่อน น่าจะสุกแล้วนะคะ ก็ผ่อนไฟค่ะ ผ่อนไฟ โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ ผ่อนไฟ นี่ ดูด้านล่างเห็นไหมคะ เหลืองทั่ว เหลืองทั่วตัวแล้วเนี่ย นี่ วิธีทอด ปลาเนื้ออ่อน เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะเปลืองน้ำมันเพราะน้ำมันเนี่ยเราทอดสามครั้งเราก็ไม่ได้ใช้แล้ว ค่ะ อ่าน่าจะสะเด็ดน้ำมันแล้วเพราะเราตักร้อนๆนะคะตักร้อนๆแล้วก็ เขย่าเขย่าเอาน้ำมันออกค่ะ นี่ โอ้ทอดปลาเนื้ออ่อนน่าอร่อยมากเลยนะคะเนี่ยเนื้ออ่อนแล้วก็กรอบๆค่ะ อ่าได้แล้วนะคะ ทอดปลาเนื้ออ่อน ถ้าเป็นภาษา ภาษาโคราชนะคะ ภาษาโคราชภาษาอีสานเนี่ย เขาก็จะเรียกว่าปลาเสียมค่ะ กินกับผัดบวบ เพกานะคะเพกานี้แม่มะลิซ้อนนำไปเวฟแล้วก็น้ำพริกปลาย่างค่ะใส่ปลาย่างนิดนึงไม่ชอบใส่ปลาย่างเยอะค่ะ นี่ก็หม่ำ ค่ะ เป็นหม่ำเนื้อกับหม่ำหมูนะคะ หม่ำเนื้อจะสีเข้มๆ หม่ำหมูจะสีจางลงมา สำหรับวิธีผัดบวบนะคะ แม่มะลิซ้อนมีวิธีผัดบวบ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างว่าผัดบวบอย่างไร ให้ไข่เป็นชิ้นน่ากินแบบนี้ แล้วก็ปอกบวบอย่างไร ให้เวลาผัดแล้วบวบจะไม่นิ่มเละจนเกินไป ดูวิธี บวบอ่อนดูอย่างไร บวบแก่ดูอย่างไรนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นาขวัญ นาขวัญลูก ง่วงเหรอจ๊ะ นี่นาขวัญง่วง ดูดูตาสิ ตาสิง่วงเหรอลูก ง่วงเหรอ นี่ ตีนหนูสวยนะ นะ ตีนหนูดำปิดเลย นาขวัญ เนี่ย ขอดูตีนหน่อย เอ้า ขอดูตีนหน่อย ขอดูตีนหน่อย อุ้ยแค่นี้ก็ห่วง ยายขอดูตีนแค่นี้ก็ห่วง ห่วงทำไมลูก มา ยายขอดูตีนหน่อยเร็ว เนี่ย